จ๊ะเอ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสไตล์กันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาที่สวนเมลอนที่นครศรีธรรมราชเหมือนเดิมค่ะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ไปดูแอป TikTok หนูได้นะคะ ชื่อสไตล์กันค่ะ
ค่ะ
หน้าปกเดียวกันแต่ว่าวิดีโอมันจะเป็นวิดีโอแบบพิฆาตศูนย์ตอนเคลื่อนไหวอะค่ะ
วางเรือลง
เหรอคะ
เดี๋ยวมาเราไป
อ่า
ดูเห็ดตรงนู้นกัน
น้องพาไปดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราแนะนำให้เขาด้วย
โหที่นี่น่าเที่ยวมากเลยนะคะสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เราแนะนำ
อันนี้อยู่อำเภออะไรคะป้าก้อย อยู่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ทางนู้น
ค่ะ
ตอนนี้น้องนี่สโกะก็พานำทางด้วยนะ
ได้ค่ะน้องนิชิโกะตามมานะคะ
ตอนนี้เราเป็นกี่
กี่ยูใช่ไหมคะ โอเคนี่นะคะ เจ้าของก็มาหน่อยค่ะโน่นดีค่ะ เพื่อนๆอยู่ใกล้ๆที่ ใกล้จังหวัดนครศรีธรรมราชมาเที่ยวกันได้นะคะ ไอ้กี้คลิปที่แล้วเราพาไปแล้วเนาะ เอาตะกร้าวางมาก่อนไหมคะ
พาเราไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งค่ะนู่นนู่น
หล่อใช่ใช่เมลอนที่น้องกันกันเก็บไปเมื่อ EP แรกเนาะ ดึงได้ค่ะลูกแต่ว่าเอาตะกร้าวางก่อนค่ะ
ยังไม่มีพึ่ง
พี่กรณ์ครับ
ว่ายว่ายร้อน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 
ทำไมพี่กรณ์ไม่ยอมชิมเมลอนหน่อยล่ะครับ หวานนะครับลูก
วัน อ่ะวันขอชิมหน่อยได้ไหม
<laughs> มีการขอชิมอีกนะ อ๋อให้เพื่อนๆดูนะคะ
ชิมให้เพื่อนดูว่าหน้าตาเป็นยังไง
ไหนชิมให้เพื่อนดูด้วยอ่ะค่ะชิมเลยค่ะขอบคุณค่ะหรือยังคะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
มันจะเป็นประมาณนี้ขอบคุณค่ะ
อ่ะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยหวานหวาน
หวานหวานดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่กรณ์ว่างเหรอครับ
แล้วกลับไปตรงประเด็นกัน
ตรงประเด็น มีข้าวด้วยค่ะเดี๋ยวน้องกันกันแป๊บนึงนะคะ อ๋อก่อนจะดูข้าวเราดูที่พี่เขาบรรจุ
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ไข่ทองคำค่ะ
อ๋อรุ่นเป็นพันธุ์ไข่ทองคำ
ค่ะ
ค่ะแล้วข้าวอะคะอ๋อจะหวาน
อันนี้จะหวานหวานกรอบนะคะ
อ๋อรุ่นนี้จะหวาน
เนื้อสัมผัสเขาจะเหมือนแอปเปิลนะคะอันนี้
หวานกรอบ อันนี้ต้องสั่งจองไหมคะที่เห็นเราเห็นกันตะเกีย
นะ แม่
สั่งจองค่ะ
มามา
ต้องจองเท่านั้นนะคะทุกคน
จองค่ะ10 นาทีก็หมดแล้วค่ะเปิดจอง
10 นาทีหมดสุดยอดเลยมีน้ำหนักด้วยนะคะ2ลูก
แม่นั่นนี่คืออะไรแม่
428 ค่ะ
428 บาทนะคะ
เดี๋ยวดูน้ำสีส้มฉ่ำมาก
โอ้ทุกคน
แล้วนี่คืออะไรแม่
อันนี้คือข้าวค่ะเป็นข้าวที่ อย่าเพิ่งไปโดนเล่นนะคะ เขาเรียกว่าข้าว
ข้าวสังหยดค่ะ
สังหยด
ข้าวสังหยดเป็นข้าวกล้องอะค่ะเป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองสายพันธุ์แท้จากพัทลุงค่ะ
ค่ะ พัทลุงอ๋อแล้วมาปลูกที่นคร
ค่ะ อันนี้ ใช่ปลอดสารพิษนะคะปลูกในเนี่ยปลูกเพิ่งเกี่ยวจากในนาแปลงรู้เลย
อ๋อแปลงข้างๆที่เราเห็นโล่งๆนั้นเลยใช่ไหมคะข้าวสังหยด
อันนี้ไม่ใส่อะไรเลยปลูกไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยธรรมชาติล้วนๆค่ะ
คือธรรมชาติเลย ได้ปีนี้กี่เกวียนนะคะ
ได้เพราะว่าเราได้แค่ประมาณเกือบ2 เกวียนค่ะไม่ได้เยอะมากเพราะเราไม่ได้ทำแบบเยอะขนาดนั้นเราทำแบบแค่ให้พอได้ขายลูกค้าค่ะ
เกือบ2 เกวียน เยอะใช่ สุดยอดเลยเนาะแล้วขายกิโลกรัมอะไรยังไงคะ
อันนั้น 45 บาทค่ะ
ช่วยบอกกัน ปีหนึ่งเราทำได้กี่รอบอะคะถ้าเป็น
อันนี้เราทำแค่รอบเดียวเพราะว่าของเราเราจะหมุนเวียนปลูกปอเทืองบ้างปลูกดอกไม้อย่างอื่นบ้างค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้มันมีหลากหลายอะค่ะ
โอ้เห็นไหมคะชุมชนค่ะชุมชน เราต้องปรับเปลี่ยนตามเนาะ
แม่ขอทิ้งไว้หน่อยเหรอคะเปลือกเมลอน
อะไรคะ
เปลือกเมลอนทิ้งไว้หน่อย
พันธุ์อะไรอะคะลูกหนูรู้ยัง
พันอะไรอะ
เอาไปทิ้งถังขยะได้ค่ะลูก
ไหนของเขาอ่ะ
เดี๋ยวขอถามพี่เขาก่อนนะคะนู่นเลยคะถังดำปะ
เดี๋ยวขอ
ป่า พ่อพันธุ์สังโยชน์ อ่ะ <laughs> เด็กเดี๋ยวนี้กล้ามากค่ะกล้าทำกล้าแสดงออก
เราจะถ่ายยังไงอะ
นู่นนะคะลูกบ่าไปดูซิที่ตามห้องนั้นตรงนั้นน่ะ ความรัก
ได้
มาไปดูสิคะไปถ่ายตรงนู้นก็ได้ค่ะพี่กรณ์
เนี่ยถ่ายตรงนี้ดิแม่
ได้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 เดี๋ยวให้น้องยืนก่อน
แม่แต่ว่าไปข้างข้ามไม่ใช่เหรอ
อะไรนะคะ
ข้างข้าม
เอาคะ พี่กรณ์ครับ
ไหนบอกจะไปทางนี้ไง
อ้าวป้ากับ ป๊าป๊ากำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับกำลังเลือกรูปกันอยู่ครับ น้องกันไปไหนคะ
ก็เดินไปที่เราจะไปอ่ะ
น้องมาถ่ายตรงนี้ไหมคะลูกที่เป็นหงอนแดงเนี่ยค่ะอันนี้ทุ่งปอเทือง อยู่ด้านข้าง
อันนั้นไส้ไก่ญี่ปุ่นค่ะ
วันนั้นไส้ไก่ญี่ปุ่น
ฟิโลเซียไส้ไก่ญี่ปุ่น
ฮะเราจะพาไปกัน
พิโลเซีย ฝากเพื่อนๆตามมานะคะ
เอามาเลยค่ะ
ตามมานะคะ พิโลเซีย ดอกสีแดงเลยแหละ
มีดอกบัวด้วย
ดอกบัวเหมือนของป้าก้อยนะคะใช่
เหมือนพรมแดงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหัดเดินไปเลยค่ะเดินไปเลยเดินแบบไปเลยค่ะ อือหือน้องมันก็เดินแบบแล้วค่ะ ได้ไหมคะป้า
มามี่อ้วน
ว้ายแรงค่ะ แรงค่ะว่ามามีอ้วนค่ะเพื่อนๆช่วยแม่ด้วย นู่นค่ะ ฟาร์มของเรามีน้องวัว น้องวัวเรากินหญ้าอยู่ค่ะ อ้าวเจ้าของช่องอยู่นี่เอง เป็นไงคะ แดดไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่เนาะพอทนไหวนะคะ
แต่แรงอยู่
แต่แรงอยู่โอเค เป็นไงบ้างบอกความรู้สึก
ความรู้สึกร้อนแรงแล้วก็
โอเคค่ะร้อนแรงเอาหมวกไว้ข้างหน้าได้ค่ะ
ดูเหมือนกับได้ปูพรมแดงอยู่
ปูพรมแดงเดินเลยนะคะ อ้าวว้าว
ตอนนี้ก็เราบอกผึ้งกันสักหน่อยนะคะเพราะผึ้งมาผสมเกสร
ใช่ค่ะ ธรรมชาติเขามีตัวแมลงเล็กๆเห็นไหมตัวเบ้อเร่อเลยตัวนั้น ตัวนั้นนะ
ไม่อยากเข้าไปใกล้นะอุ้ยพี่น้องวัวหรือน้องวัวใช่ไหมคะ
พี่วัว
พี่วัวโอ้ตอนนี้ร้อนจะแดดเผาไหม้แล้วค่ะทุกคน
ร้อนจะแดดเผาไหม้แล้วค่ะ ทุกคนคะ เรามาเราต้องทาครีมกันแดดมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่แต่ไม่ได้ทาเลย
ยืนจับที่คุลูกยืนจับที่คะ
กันมันตรงนี้ค่ะดอกไม้สวยมันคือฟาร์มนั้นค่ะตรงนั้น
โอเค โอเค เออ
สองคนแม่ลูกก็ได้ค่ะ
มาค่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม ยิ้มค่ะกันกัน
กินกัน
ห้าสี่สาม สองแชะ
โอเคไหมคะ
นี่ค่ะสวยมากเลย
ค่ะโอ้ย
ร้อนแล้ว
แดดดีมากเลยค่ะทุกคน นครศรีธรรมราชนะคะ
จะไหม้แล้ว
ต้องทาครีมกันแดดค่ะ
เฮ้ยไปเถอะ ทุกคนค่ะอย่าลืมไป
ที่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
คือเปิดตั้งแต่ประมาณ8:30ถึงเกือบเกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ
โอ
แต่ว่าจะเปิดเฉพาะรอบตัดเมลอนนะคะไม่ได้เปิดทุกวัน
้ อ๋อ รอบตัดเมลอนใช่ไหมคะให้ติดดูตามติดตามเพจหรือว่า
ใช่ใช่ตามรอบ เพจก็ดูจากเพจ My for Farm ได้เลย
My for Farm นะคะ ทุกคนฝากติดตามด้วยค่ะ
ใช่อันนี้คืออะไรเหรอคะแม่
อ๋อ ที่ใส่เมลอนนะคะลูก
อืม
ส่งต่างจังหวัดเขาจะต้องแพ็กเกจอย่างดีเนาะ จ้ะ อันนี้เราก็ไปทานกัน หนูโอเคไหมคะ ความรู้สึกของการตัดเมลอนเป็นไงตะกี้ที่หนูไปตัดมา
มันแบบว่ารู้สึกมีหลายขั้นตอนนิดนึงพอเราตัดเสร็จเราไม่ใช่ว่าจะเอาเมลอนออกมาได้เลยเราต้องเอา ผ่านเชือกมาอีก
แล้วหนูรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องแฝนเมลอนไว้ลักษณะแบบนั้น
น่าจะไม่ให้เมลอนมันหลุดหล่นลงไปอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะคำตอบถูกไหมคะ
อะไรนะคะแขวนลูกเหรอคะ
แฝนลูกไว้ไม่ให้ลูกหลุดล่อนลงมา
ลูกมันหนักค่ะลูกมันหนักแล้วจริงๆเมลอนอ่ะเขาเป็นไม้เลื้อยค่ะเขาจะเลื้อยแบบเหมือนแตงโมแต่ว่าเราปลูกในโรงเรือนเราต้องการปลูกให้ได้พื้น
อ่า อืม อ๋อ พื้นที่ให้เยอะๆอ๋อ
ใช่เยอะๆแล้วให้มันสวยก็เลยปลูกแนวตั้งพอปลูกแนวตั้งลูกมันก็จะห้อยอยู่อย่างนี้ลูกมันน้ำหนัก2
ค่ะ ห้อย อืม
โลถ้าไม่เอาเชือกมาแขว้นไว้ค่ะมันขาดค่ะ
โอ ขาดแน่นอนค่ะกันกัน
ใช่
ได้คำตอบแล้วนะคะ <laughs> เมลอนเป็นพืช
ยา
เป็นผลไม้ที่ นั่นนะคะ ไม่แกล้งกันค่ะ
ฮัชิว
หาชิว
ป้ากระเป๋าป้าวางไว้แล้ว
ฮะ เปล่าปะโอเค
โอ้ย
ป้าไปถ่ายตรงนู้นแล้วค่ะลูก
แล้วมันคือแมลงอะไรอ่ะ
แม่หนูมีอะไรให้
แมลง
มันคือ
ฟัง
หวี่ค่ะ
แมลงอะไรที่มันตอมอยู่อ่ะ
ด้วย
แมงแมลงแบบหลายแบบเลยค่ะ
แม่
อะ
มันคือแมลงอะไรแม่มันคือแมลง
มานี่หนูมีอะไรให้
ขาลูก อะไรคะลูก
อ่านนะคะอ่านนะคะ อกหักพักตรงนี้
โอเค ใครอกหัก มานั่งพี่กรณ์ พี่กรณ์มีสาวยัง
ไม่มี
อ่ะไม่มีมานั่ง พี่
ดูมีนะ
เปิดว้าวไว้เลยเปิดว้าวรับสาวทั่วประเทศ
ไม่
<laughs> ไม่
มันคืออะไรมันอะไรแม่
ชัดเจนชัดเจนมากมาก
มันคืออะไรมันอะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ที่นั่งของคนอกหักนั่ง
คือมันคืออะไรมันอะไร
แมลงหวู แมลงวู
มันคือมันอะไร
หนูไม่ได้อกหักหนูมีคนแอบชอบ
แมลงอะไรสักอย่างค่ะ อ๋อหนูมีคนแอบชอบ
ไอ้น้องนั่นไงพึ่ง
ถ้ามีคนแอบชอบมานั่งตรงนี้ค่ะ
คนแอบชอบนั่งค่ะลูก
ไอ้น้องนี่คือพึ่ง
โอเคโอเคอ่ะใครแอบชอบมานั่ง
เหมือนกัน เหมือนกันดูเหมือนพึ่งไหม
ถือกระเป๋าดีๆค่ะลูกถือกระเป๋าดีๆอือหืออื้อหือ
กันมานั่งตรงกลางเลยขยับมาทางนี้
นั่งหลบๆเดี๋ยวลูก
เราต้องหันหน้ามาทางป้าก้อยก็ถ่ายรูปสวยๆ
ไป ก็ถ่ายรูปนะคะ นี่โชว์เป็ดโชว์ห่านด้วยนะคะ
หนึ่งสองยิ้มค่ะยิ้มค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะชูสองนิ้วไหมคะ
สองนิ้วค่ะ
หนึ่งสองสามเจ๊
แชะไปแล้วค่ะ
สวย
ตอนนี้คันจริง
เพลินจมูกมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ผม
เอ้ย กันหน้ามันอ่ะ
เรามาแกล้งคนบางคนดีกว่าค่ะ
เรากำลังยุ่งอยู่
อ่ะ แม่กับกังกันค่ะ แอะ นู่นมีคนมาแล้วค่ะ
อุ้ยทุกคนเรามี challenge
challenge อะไรคะ
ให้ทุกอ่ะแล้วไปเที่ยว TikTok หนูเลยนะคะ ชื่อว่าสไตล์กัดกัน ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคน
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวเราจะมามันลง YouTube สักเลย
สักเลยโอเคงั้นปิดรายการก่อนค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เดี๋ยวเราคอมเมนต์ไปด้วยว่า YouTube ของเราอะไอที่มันเป็นรหัสเข้า YouTube เอ้ยเข้าแอป TikTok อะมันจะไม่ได้เขียนเป็นภาษาไทยอะแหละ แต่ว่าก็สวัสดีนะคะ
อืม
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ